กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาก็ มีพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่กลุ่วัดสตือ นะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้ นะครับ พระองค์นี้ผมก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อนำมาศึกษากับ พระอาจารย์นะครับที่ติดตามและรับชมอยู่ในช่องนะครับ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านนะครับ ก็ แลกเปลี่ยนเพื่อนำมาศึกษากันนะครับ ผมก็ให้พระพิมพ์เจดีย์ท่านไปนะครับ ท่านก็ส่งพระพิมพ์นี้มาให้ผมนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระ พิมพ์ใหญ่นะครับของกลุ่วัดสตือนะครับ อีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เอกลักษณ์ของ พระแม่พิมพ์นี้นะครับ ถ้าดูจากพุทธศิลป์ก็ใกล้เคียงกับพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับ แตกต่างกันที่ตรง ลักษณะของเนื้อพระนะครับ พระชุดกลุ่วัดสตือ จะลงรัก แล้วเนื้อพระส่วนมากก็จะปริรานนะครับ เป็นก้อนๆแบบนี้เลย บางองค์นี้แทบจะไม่ค่อยเห็นคราบน้ำว่านเลยนะครับ ในบางแม่พิมพ์บางองค์ก็จะไม่เห็นลักษณะของตังอิ้วเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อปูนแห้งจัด พระนะครับวัดสตือก็เป็นพระที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างไว้ยุคท้ายๆเลยนะครับ ก็เป็นพระแท้อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างไว้ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้อนุรักษ์พระกรุนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าศรัทธาในสมเด็จพระจารย์โตจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ช่วยกันสืบทอดต่อไป นะครับ วันนี้ก็นำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ ถ้าดูจากพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ ก็เป็นพิมพ์ของวัดระฆัง นะครับ อีกหนึ่งแม่พิมพ์ นะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ธรรมชาติของคราบกรุนะครับ ธรรมชาติของคราบรัก นะครับ ในแม่พิมพ์ของวัดระฆังนี้ไม่ได้ลงกรุนะครับ แต่พระวัดสตือ ได้ลงกรุบรรจุเอาไว้นะครับ ในพระนอน นะครับ พระชุดนี้ได้มีการค้นพบเมื่อปี 2499 นะครับ ตอนที่องค์พระชำรุด นะครับ จอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับ ก็ได้สั่งให้ทหารช่างไปซ่อมบำรุงนะครับ ก็ได้ไปเจอกับพระชุดนี้นะครับ แต่ก็ อย่างที่กล่าวมานะครับว่า ไอ้พวกที่ จัดตั้งสมาคมพระ เก๊นะครับ บ้านเราไม่ได้ยอมรับนะครับ ว่าพระชุดนี้ เป็นพระที่สมเด็จพระจันทร์โตสร้าง นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกลัวพระที่มันเก็บกันเอาไว้เยอะๆนะครับ จะอะไรครับ จะราคาตกลงไปครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ตามพุทธประวัติ เป็นพระที่สมเด็จพระจันทร์โตท่านสร้างเอาไว้แน่นอน 100% นะครับ และถ้าเราพิจารณาจากธรรมชาติความเก่านะครับก็มีรูปแบบความเก่าที่ชัดเจนนะครับ และมีลักษณะมวลสารนะครับเม็ดดำเม็ดแดงหินเทาเม็ดข้าวสุกข้าวสาร ว่านต่างๆนะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเหมือนกันนะครับ ศึกษาหามวลสารเหล่านี้ได้จากพระกรุวัดสตือได้เหมือนกันนะครับเพื่อน แล้วเป็นพระที่ ศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ แล้วพระเก๊ก็ไม่ค่อยชอบทำเลียนแบบเพราะว่าอะไรครับเพราะไม่มีราคาเป็นหลักแสนหลักล้านเหมือนกับพระวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับ แต่ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับเขาก็บอกว่ามีการทำเก๊เหมือนกันนะครับพระชุดนี้ที่นครสวรรค์นะครับ แต่ก็ ผมก็เคยเห็นนะครับของเก๊ทำได้ไม่เหมือนนะครับทำลักษณะเนื้อแตกลายเหมือนกันแต่อะไรครับ แต่เป็นการอบผิวมานะครับ จะไม่มีลักษณะ การแตกลายแตกรานเหมือนกับพระของแท้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับเอกลักษณ์ และดูแม่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ พระกุวัสตือนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานมี10พิมพ์นะครับมี10พิมพ์นะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์ใกล้เคียงกับวัดระฆังนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูลักษณะ เอกลักษณ์ของเนื้อพระวัดสตือนะครับ จะเป็นลักษณะแห้งๆนะครับจะมีลักษณะคราบรัก ที่ลอกล่อนออกไปนะครับ ลอกล่อนออกไปแล้วก็เหลือคราบรักที่แทรกซึมอยู่ในเนื้อพระบ้างนะครับพระองค์นี้ลอกล่อนออกไปแต่ก็ไม่ได้ล้างนะครับถ้าล้าง น่าจะเห็นเนื้อชั้นในของพระแล้วบางองค์นะครับที่ผมพบเจอทั้งที่ผมเช่ามาทั้งของเพื่อนๆนะครับส่วนมากจะเป็นพระที่ล้างนะครับ เมื่อพระล้างเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าทำให้เสียธรรมชาติความเก่านะครับ เพื่อนๆบางท่านไปล้างกับน้ำมะนาวไปล้างกับน้ำส้มสายชูนะครับ ไปหลงเชื่อไอ้พวกเซียนเก๊กำมะโหลกกำมะลอทั้งหลายนะครับ ทำให้ทำลายธรรมชาติของเนื้อพระไปหมดธรรมชาติความเก่านะครับ ความสวยงามของพระกรุวัดสตือเนี่ยนะครับ เนี่ยธรรมชาติคราบรักคราบเก่าเหล่านี้นะครับ เนี่ยเป็นธรรมชาติบ่งบอกถึงพระกรุวัดสตือนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับ อย่าไปล้างนะครับเนี่ย คราบรักแห้งเก่าที่ลอกล่อนออกไปแล้วนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาติ ของพระ กรุวัดสตือเลยนะครับบ่งบอกได้ถึงเนี่ยธรรมชาติของพระวัดสตือนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนไปล้างด้วยกรดด้วยน้ำมะนาวเนี่ยนะครับ ชั้นน้ำว่านต่างๆที่อยู่ที่ผิวพระเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าเจอกรดเข้าไปจะกัดกร่อนออกไปหมดนะครับใครบอกว่าสีเหล่านี้จะไม่จางนะครับเจอน้ำส้มสายชูเข้าไปสิครับเจอน้ำมะนาวเข้าไปสิครับรับรองขาวซีดเป็นเนื้อปูนเลยนะครับ เมื่อขาวซีด เราก็ดูธรรมชาติความสวยงามธรรมชาติของพระกรุนี้นะครับ ก็กลายเป็นเนื้อปูนสีขาวไปเลยนะครับไม่มีความสวยงาม เพราะฉะนั้นเมื่อล้างออกหมดนะครับพระก็จะไม่มีราคา นะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกับพระที่ยังไม่ล้างนะครับ พระที่ยังไม่ล้างเนี่ยราคาจะดีกว่านะครับเมื่อการเช่าหาเนี่ย นะครับผมก็อยากขอแนะนำ พระกรุวัดสตือนะครับปัจจุบันก็เริ่มหายากนะครับ ผมบอกเลยว่าเริ่มหายาก เพราะว่า เมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนที่แน่นอนนะครับ บางท่านที่เขาเน้นด้านพุทธคุณจริงด้าน อนุรักษ์จริงๆนะครับเขาไม่สนใจหรอกนะครับ ว่าจะไม่เทียบเท่ากับพระวัดระฆังราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เขาเน้นที่ด้านพุทธคุณนะครับเน้นที่สืบทอดเจตนารมณ์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ท่านสร้างพระชุดนี้เอาไว้ ด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับเพื่อจะลงพระพุทธศาสนานะครับ เพื่อสืบทอดเพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังนะครับ ได้มีโอกาส พบเจอมีโอกาสได้ศึกษามีโอกาสได้ สืบทอดตกทอดต่อไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ถ้าเก็บรักษาทนุถนอมไว้ดีนะครับ หลักการพิจารณาเพื่อนจำไว้เลย คราบรักพระกรุวัดสตือนะครับมีสีดำสีแดง สีออกเขียวๆก็มีนะครับมีหลากหลายสีสัน ปิดทองบ้างไม่ปิดทองบ้างนะครับลงชาติบ้าง ลงชาติผสมกับรักก็มี นะครับ ในจำนวน 84,000 องค์เนี่ย นะครับลักษณะเนื้อแม่พิมพ์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับก็สร้างผมว่าเป็นหลักหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถพิจารณาได้นะครับความบดแห้งเหี่ยวย่นเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเนื้อผงปูนนะครับไม่ว่าวัดระฆังบางขุนพรหมหรือวัดเกต นะครับ ถ้าเราดูลักษณะกายภาพ ลักษณะการหดตัวเห็นไหมครับ ของเนื้อปูนแห้งปริรานไปเลยนะครับหดตัวหดเหี่ยวเพื่อนดูสิครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรง ที่เป็นเนื้อผงปูน หดแห้งเหี่ยวย่นปริราน นะครับ เนื่องจากพระนี่ไม่ถึงน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับพระกลุ่นี้ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับปริรานแบบนี้ และจะมีคราบจางรักที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อนะครับ เห็นไหมครับลักษณะการงอกของเม็ดปูนเหมือนกันนะครับกับวัดระฆังเพื่อนๆดูในจุดนี้ เห็นไหมครับจะเห็นลักษณะการงอกเป็นกระจุกกระแจะ นะครับเป็นเม็ดเป็นผดเป็นริ้ว เพราะว่าสร้างจากเนื้อผงปูนเหมือนกันและพระกรุวัดสตือถึงจะเป็นยุคท้ายๆถ้านับอายุที่สมเด็จพระจันโตท่านมรณภาพ นะครับก็เป็นพระที่สร้างไม่ต่ำกว่า150 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นธรรมชาติความเก่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับลักษณะการหดตัว นะครับ ลักษณะการงอกต่างๆเนี่ย ก็เทียบเท่ากับ พระวัดระฆังนะครับ พุทธคุณก็ไม่ด้อยกว่าเลยสร้างโดยพระอาจารย์คนเดียวกันสร้างสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับสร้างด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีเหมือนกันพุทธคุณก็ย่อมศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน นะครับ ถึงจะราคาไม่เป็นแสนเป็นล้านนะครับแค่หลักพันหลักหมื่น ปัจจุบันนะครับก็ยังหาเช่าได้นะครับ พระชุดนี้กลุ่มนี้ปัจจุบันก็เริ่มหายาก เพราะนักสะสมพระเครื่องก็เริ่มที่จะเก็บสะสมกันแล้วนะครับ ผมก็มีโอกาสได้มีอยู่หลายองค์นะครับ ที่เช่าหามานะครับ แล้วเพื่อนดูลักษณะการงอกอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราส่องดูเนื้อชั้นใน เราก็จะเห็นลักษณะการงอกเป็นริ้วๆเหมือนกัน ลักษณะการหดตัวเพื่อนดูสิครับ เส้นซุ้มเนี่ย องค์นี้ มีน้ำมันตังยิ้วหน่อยนะครับ ก็จะเห็นลักษณะความฉ่ำนวลนะครับ สัดส่วนของน้ำมันเห็นไหมครับ จะมีความมันวาวฉ่ำนวลอยู่ด้านบน ไล่ชั้นลงมาพื้นผิวด้านล่าง จะเห็นลักษณะของ คราบรักที่แห้งนะครับ แล้วก็เนื้อปูนที่แห้งๆปริรานนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพระ กลุ่วัดสตือเลยนะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆได้เช่าหาหรือพบเจอนะครับ ก็ให้พิจารณา บางองค์เนี่ยเป็นรักสีแดงก็มีนะครับ แม่พิมพ์เนี้ย นะครับ ผมเคยเจอนะครับ จะมีคราบรักที่หลากหลายสีนะครับ แล้วถ้าเป็นคราบกรุบางองค์ก็มีคราบกรุนะครับ เพราะว่าพระชุดนี้นะครับ เขาไม่ได้ บรรจุ น่าจะบรรจุไว้ในไห นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในองค์พระอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ กรุวัดสตือนี่ก็มีน้ำท่วม นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจอความชื้นนะครับ พระบางไหเนี่ยที่มีคราบกรุขึ้นนะครับ อาจจะเจอความชื้นนะครับ เนื้อพระเปียก เมื่อเปียกอยู่เป็นเวลานานๆนะครับ เมื่อความร้อนมา ถึงหน้าร้อนน้ำแห้งนะครับ ธรรมชาติเหล่านี้ เนื้อผงปูน นะครับทำปฏิกิริยาค่ากดด่างความร้อนความชื้นนะครับทำให้เกิดคราบกรุทำให้เกิดเนื้อพระนี่เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ปริปูดบวมเหมือนกันนะครับเหมือนกับบางพรม นะครับ แต่ลักษณะจะเกิดน้อยกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางไหเนี่ย อาจจะไม่ได้โดนน้ำนะครับ ก็เลยไม่มีลักษณะของคราบที่ปูดบวมปริแตกนะครับ เหมือนกับ วัดบางพรม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคราบกรุของพระกรุวัดสตือนะครับ ผมก็มีอยู่นะครับ พิมพ์ที่มีคราบกรุนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปหน้า เพื่อนๆนี่จะได้รู้จักธรรมชาติที่หลากหลายนะครับ เพื่อเป็นจุดสังเกตในการพิจารณาศึกษาเก็บสะสม นะครับ แต่เนื้อแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ นะครับ ดูลักษณะความแห้งแล้วก็ปริรานนะครับ แล้วก็เห็นเม็ดปูนไหมครับที่งอก เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ส่องขยายขึ้นมา เราก็จะไม่เห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ ผมก็ถ่ายเพื่อนได้เห็นภาพรวมนะครับ เนี่ย ถ่ายเหล่านี้ภาพรวมเหล่านี้นะครับ เพื่อนน่าจะเข้าใจนะครับ ดูรูปแบบได้ นะครับ อย่าไปหลงเชื่อพวกเซียนเก๊นะครับอย่าไปหลงเชื่อมันเด็ดขาดนะครับเขาไม่เล่นเขาไม่นิยมเนี่ย นะครับช่างหัวมันนะครับ ให้มันเล่นพระเก๊ไปเถอะวัดระฆังนะครับเขาทำเก๊กันเกลื่อน พระกุวัดสตือเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับดูง่าย นะครับดูง่าย ลักษณะเนี่ยจะมีคราบรักแทรกซึม นะครับ ตามรอยปริต่างๆพระบางองค์ก็ออกไปวันนะสีขาวบางองค์ก็ออก เหลืองอมน้ำตาลก็มีนะครับอาจจะถึงน้ำว่าน นะครับมวลสารถ้าเราส่องดูในเนื้อดีๆก็จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ มีเม็ดผงเม็ดข้าวสุกข้าวสารนะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าหินเทานะครับมีครบเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น นะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระที่ สร้างโดยสมเด็จพระจารย์โตเหมือนกันนะครับเพื่อดูมวลสาร ไม่แตกต่างกันนะกับวัดระฆัง นะครับ แต่เนื่องจากพระนี่ ลงรักเอาไว้นะครับ ทำให้มองไม่ค่อยเห็นมวลสารนะครับอาจจะมีคราบดินกรุคราบขี้ฝุ่นต่างๆนะครับ เกาะติดอยู่ เพราะว่าพระไม่ได้ล้างนะครับ ก็ทำให้มอง ลักษณะของมวลสารเนี่ย นะครับยากหน่อย แร่เหล็กก็มีนะครับ องค์ที่ผมบรรยายไปเป็นพิมพ์ เจดีโอเนี่ยนะครับมี ตะไบทองคำด้วยนะครับ ที่ส่องเห็นอยู่ในเนื้อ แล้วก็มีองค์ประกอบของแร่เหล็กนะครับไม่รู้เป็นเหล็กน้ำพีหรือเหล็กไหลนะครับเป็นเม็ดๆนะครับอยู่ในองค์พระด้วย แม่เหล็กก็ดูดติดนะครับพระชุดนี้นะครับเพราะว่าผสมแร่เหล็กลงไป แต่เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเป็นเหล็กน้ำพี หรือเป็น แร่เหล็กสำริดที่ท่านหลอมรวมผสมปลุกเสกแล้วก็นำมาตะไบใส่ลงไปนะครับอันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้ แต่เท่าที่มองเห็นอยู่ในองค์พระนะครับก็มีแร่เหล็กอยู่ นะครับ เนี่ยลักษณะของเนื้อพระปลีรานเป็นก้อนๆนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของพระวัดสตือ และขอบตัดนะครับเพื่อนๆจุดพิจารณานะครับอีกจุดหนึ่งพระกรุวัดสตือนะครับจะไม่มีลักษณะการตัดที่ เบี้ยวโยเหมือนกับพระวัดระฆังนะครับ เพราะว่า ตามประวัติการสร้างพระกรุวัดสตือนะครับเป็นช่าง10หมู่นะครับเป็นผู้สร้างทั้งหมด นะครับสมเด็จพระจันโตท่านมอบภาระนี้ให้แก่ช่างหลวงนะครับเป็นผู้สร้าง นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการตัด ของพระกรุวัดสตือเพื่อนๆสังเกตดูได้เลยนะครับลักษณะการตัดก็จะตรงนะครับสวยงาม นะครับเหมือนมีแม่พิมพ์ตัดคล้ายๆที่ตัดกระดาษ นะครับ เพราะว่าเท่ากันเป๊ะๆทุกองค์นะครับจะไม่เหมือนพระวัดระฆังปีกล้นบ้างเลยเส้นบังคับพิมพ์บ้างชิดเส้นบังคับพิมพ์บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นพระกรุเนี้ย ถ้าเราดูจากความเรียบร้อยของพุทธศิลป์พิมพ์ทรงต่างๆนะครับจะมีความสวยงามกว่าเยอะ นะครับเพราะเป็นพิมพ์ที่ช่างหลวงเขาแกะเขาทำเขาสร้างนะครับช่วยสร้างช่วยกันทำนะครับจึงออกมาสวยงามกว่าสมบูรณ์กว่านะครับ หลายๆแม่พิมพ์ในพิมพ์ใหญ่ของวัดสื่อเนี่ยนะครับจะมีความสวยงามนะครับ ยิ่งเป็นพิมพ์ปกโพเนี่ยนะครับ สวยงามมากเกศโบตูมเจดีนะครับพุทธศิลป์คมชัดลึกสวย นะครับถ้าเปรียบเทียบความสวยงามของแม่พิมพ์นะครับสวยกว่าวัดระฆัง เยอะมากนะครับ แต่ด้านพุทธคุณเท่ากันนะครับเพื่อนเพราะว่าสร้างและปลุกเสกโดยพระอาจารย์คนเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับพุทธคุณเนี่ยเทียบเท่ากันเลยนะครับกับพระวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกจิโยนะครับหรือวัดอื่นๆที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยการสร้าง ด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับ จรรโลงพระพุทธศาสนาสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเราลูกหลานคนไทยที่เป็นศาสนาพุทธนะครับ ก็ต้องสืบสานต่อต้องอนุรักษ์ต่อนะครับวันนี้อาจจะมีราคาแค่หลักร้อยหลักพันนะครับแต่50ปี100ปีข้างหน้านะครับพระเหล่านี้จะมีราคาคูณทวีเข้าไปนะครับ ท่านก็ให้นึกถึงลูกหลานท่านบ้างนะครับ เก็บพระสะสมเอาไว้ให้นึกถึงลูกหลานของเรานะครับภายภาคหน้า นะครับ จะได้เก็บสืบทอดต่อนะครับลูกหลานเราเนี่ยจะได้บูชานะครับจะได้มีพุทธคุณต่อ ลูกๆหลานๆเราต่อไปนะครับ ได้อนุรักษ์เอาไว้ นะครับจะได้มีประวัติเล่าสืบทอดว่า พระสมเด็จนะครับที่โด่งดังที่สุดในเมืองไทยนะครับ พระกลุ่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่นะครับเป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านเจตนารมณ์สร้างด้วยวัตถุประสงค์ที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูดิครับ ลักษณะความปรีรานและก็แห้งนะครับ พระอบหมดสิทธิ์นะครับพระอบเนี่ยได้เฉพาะอะไรครับได้เฉพาะลักษณะ แตกรานเหมือนกันแต่เกิดจากอะไรครับเกิดจากสภาพการอบนะครับ จะไม่เหมือนกับของแท้ ของแท้เพื่อนๆดูดิครับ ปริรานแห้งเหี่ยวย่นนะครับ เก่ามีคราบรักมีคราบกรุมีคราบดินกรุนะครับ เนี่ยที่ยังไม่ล้างไป คราบรักต่างๆเหล่านี้นะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่าบ่งบอกได้ถึงอายุของพระนะครับ เพราะว่าถ้าทายังรักเคลือบไปใหม่50 ปี 60 ปีหมดสิทธิ์นะครับคราบรักยังไม่ลอกล่อนยังไม่ปริเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาเทียบเท่ากับพระที่ สร้างมาเป็น เกิน150 ปีมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำได้ยาก นะครับของเกเนี่ย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับถ้าเจอพระกรุวัดสตือนะครับหรือจะเป็นแม่พิมพ์อื่นก็แล้วแต่เป็นพิมพ์เจดีย์ก็แล้วแต่ถ้ามีลักษณะทางกายภาพของเนื้อปูนเนื้อพระที่มีลักษณะปริรานเป็นก้อนๆแบบนี้แตกลายอย่างเงี้ย นะครับบ่งบอกได้ถึงเอกลักษณ์ของพระวัดสตือนะครับ แต่ใช่ว่าจะปริรานทุกองค์นะครับแต่ส่วนใหญ่จะปริรานนะครับที่ผมพบเจอเนี่ยที่ผมส่องมานะครับส่วนมากแล้วจะปริรานนะครับ แล้วก็ให้พิจารณาคราบรักเหล่านี้ ที่ลอกล่อนออกไปแล้วหรือยัง ลอกล่อนออกไปไม่หมดนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดู นะครับ เผื่อมีโอกาสพบเจอนะครับมีโอกาสได้ส่องได้เช่าหา ก็ได้เป็นหลักนะครับในการพิจารณาพระชุดนี้พระกลุ่นี้นะครับก็เพื่อสืบทอดตกทอดให้ถึงลูกหลานของเราต่อไปนะครับ ก็ไปดูด้านหลังบ้าง ก็ไม่ยากนะครับพระชุดนี้ หลักการดูไม่ยากเลยนะครับแค่เพื่อนๆจดจำ ลักษณะความแห้งของผิวพระให้ได้นะครับลักษณะความแห้งความหดเหี่ยวเนื้อปูนนะครับลักษณะร่องรอยการปริ รานต่างๆเหล่านี้นะครับลักษณะของคราบรัก นะครับ ที่แทรกซึมที่หลงเหลืออยู่ ที่ลอกล่อนออกไปแล้วนะครับที่หลงเหลืออยู่เป็นธรรมชาติไหมนะครับ แห้งไหม ถ้าคราบรักยังเป็นสีเพิ่งทามาใหม่ก็แสดงว่าไม่ใช่คราบยางรักที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เป็นแค่สีที่เขาทาทับไปใหม่แค่นั้นเองนะครับ ในคราบรักเหล่านี้ถ้าเราส่องดูดีๆก็จะมีลักษณะของปูนสุก นะครับ งอกทับถมอยู่ด้วย นะครับ เป็นละอองขาวๆขุ่นๆนะครับเป็นลักษณะของปูนสุกนะครับที่ขับออกมาแล้วก็ดันคราบรักอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือธรรมชาติของพระแท้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังสักเล็กน้อย เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ปลีรานอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีลักษณะความหดแห้งเก่าเห็นไหมครับลักษณะการงอกของเนื้อปูน หดแห้งเหี่ยวย่น ด้านหลังนี้เห็นได้ชัดกว่านะครับ ดูที่จุดเหล่านี้ รูปแบบที่ผมวงกลมเพื่อนดูนะครับให้เพื่อนจดจำรูปแบบเหล่านี้นะครับโดยรวมเอาไว้นะครับ เนี่ย ผมถ่ายภาพนี่นะครับเห็นไหมครับลักษณะความหดเหี่ยว บ่งบอกได้ถึงความแท้ และความเก่านะครับเพื่อนๆ พระนี่ไม่ถึงน้ำมันตังยิ้วแค่นั้นเองนะครับถ้ามีน้ำว่านน้ำมันตังยิ้วมาเป็นตัวเคลือบนะครับ รับรองว่าเนื้อปูนก็จะฉ่ำก็จะหนึกนุ่มขึ้นมานะครับแต่เนื่องจาก พระชุดนี้ออกไปทางปูนนะครับ แต่ถึงออกไปทางปูนก็มีรูปแบบความเก่าเราเห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ยจุดเนี้ย เพื่อนๆดูลักษณะความหดเหี่ยว หดตัวนะครับหดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอกทับถมกันนะครับเนี่ยเกาะกลุ่มกันเลยเป็นกระจุกกระแจะเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูดิครับ เนี่ยอยู่ลักษณะนี้ก็น่าจะเห็นชัดนะครับ นี่คือรูปแบบความเก่านะครับที่ของเก๊ หมดสิทธิ์ที่จะทำเลียนแบบนะครับผมบอกเลยนะครับ แล้วดูเม็ดผง นะครับเนี่ยเหมือนกับวัดระฆัง เนี่ยนะครับ เพื่อนดูสิครับ มวลสารจัดจ้านเหมือนกันนะครับพระวัดสตือเนี่ย นะครับ บางองค์เนี่ยมวลสารเนี่ยโหทั้งองค์ไปเลย นะครับที่ผมเคยส่อง เนี่ยดูรอยปริสิครับ ดูรอยเหี่ยว เพื่อนๆจดจำรูปแบบเหล่านี้เอาไว้ให้ได้นะครับและจะไม่พลาดเด็ดขาด เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าพระเก๊ 50-60 ปีนะครับ จะทำให้เนื้อปูนหดตัวหดเหี่ยวแห้งนะครับปริรานได้ถึงขนาดนี้ผมบอกเลยว่า ยังห่างไกลนะครับสำหรับพระเก๊ที่ทำเลียนแบบนะครับ ถ้าลักษณะกายภาพเป็นแบบนี้ก็บ่งบอกได้ถึงความแท้และความเก่านะครับ จุดนี้ก็ยังมีคราบยางรักเห็นไหมครับ ที่ลอกล่อนออกไปแล้วก็แทรกซึมอยู่ในเนื้อผงปูนเห็นไหมครับยางรักสีดำ นะครับเป็นคราบรัก เนี่ย บางแม่พิมพ์นะครับก็จะเป็นร่องรอยของลายไม้ที่เขากดนะครับเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆแล้วก็ เป็นรอยหลุมตะปุ่มตะป่ำนะครับเนื่องจากไม้ที่กดทับลงไปนั่นเองนะครับในบางแม่พิมพ์เนี่ย จะเป็นจุดพิจารณาได้จุดหนึ่งนะครับสำหรับพระกรุวัดสตือนะครับ แต่ของเก๊ก็ทำเลียนแบบมาแล้วนะครับลายไม้เนี่ย เพื่อนๆต้องดูองค์ประกอบของเนื้อพระด้วยนะครับองค์ประกอบของมวลสารด้วยองค์ประกอบของยางรักด้วยนะครับ เป็นสัดส่วนสำคัญนะครับ องค์ประกอบเหล่านี้นะครับ เราใช้นำมา พิจารณานะครับ จุดสังเกตของพระชุดนี้กลุ่นี้นะครับ เนี่ยความหดเหี่ยวนะครับเนี่ยดูจุดนี้น่าเข้าใจนะครับเนี่ยดูความเหี่ยวเนื้อปูน นะครับจุดที่ผมวงกลม เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นได้เด่นชัดนะครับสำหรับพระแท้ดูสิครับ เนื้อปูนเนี่ย เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับดูก้อนนี้สิ เห็นไหมครับ มีลักษณะการงอกที่อยู่ในเนื้อปูนเหล่านี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยพระแบบนี้ดูง่ายสบายตานะครับเพื่อน ราคาถึงไม่เป็นแสนเป็นล้านนะครับ หลักพันหลักหมื่นหลักร้อยนะครับถ้าเพื่อนดูเป็นก็ยังหาเช่าได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันอนุรักษ์ และก็เก็บสะสมพระกลุ่มนี้นะครับสืบทอดให้ลูกหลานต่อไปนะครับอนุรักษ์เอาไว้เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ ทำตามเจตนารมณ์ที่สมเด็จพระจารย์โตท่านมีวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับมีเจตนารมณ์ที่ดีนะครับเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ถ้าท่านไม่สร้างบรรจุกลุ่เอาไว้ เมื่อพระนอนแตกพังขึ้นมานะครับเราก็ไม่มีอะไรสืบผลนะครับ อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับปางสายญาติ ใครเป็นผู้สร้างนะครับ เมื่อเห็นพระสมเด็จอยู่ด้านในนะครับ ก็ได้มีการสืบค้นต่อไปว่าประวัติการสร้างประวัติที่มานะครับ ใครเป็นผู้สร้างนะครับ เนี่ย นี่คือ สิ่งที่สมเด็จพระจารย์โตท่านนะครับสืบทอดเอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับผมก็จะเก็บพระกรุวัดสตือเนี่ยสะสมต่อไปนะครับ จะเก็บให้ได้มากที่สุด เพื่อ เก็บไว้ลูกหลานเราข้างหน้านะครับวันนี้อาจจะไม่มีราคา มากราคาแพงเหมือนกับพระวัดระฆังนะครับที่เขา ทำราคากันปั่นราคากันนะครับ แต่ทางด้านจิตใจทางด้านพุทธคุณนะครับเราก็สามารถที่จะ นำมาสักการะบูชานะครับพกพาติดตัวราตนาติดตัวได้นะครับเพราะว่ามีพุทธคุณสูงเหมือนกัน นะครับพระชุดนี้สร้างมาด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับก็คือสร้างบรรจุ ในพระนอนที่วัดสตือนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอฝาก พระองค์นี้คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระแท้มาบรรยายเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็พยายามที่จะนำพระแท้ดูง่ายนะครับที่เป็นลักษณะเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับให้เพื่อนได้มีจุดสังเกตมีจุดพิจารณานะครับ เพื่อใช้ไป ศึกษาเปรียบเทียบนะครับในการเก็บสะสมพระต่อไปสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ